คิดถึงจัง ทายซิใครเอ่ย เอ้า ที่รัก กลับมาแล้วเหรอคะเซอร์ไพรส์จังเลยอะ แล้วนี่ทำอะไรอยู่คะ อ๋อเขากำลังทำงานน่ะ รอที่รักอยู่ไงคะ น่ารักจังเลยอ่ะ ทีนี้ตอบได้หรือยัง เขาชื่ออะไรนะ เอาก็ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะคะ ก็ที่รักของเขาไง อย่ามาเล่นลิ้นน่ะ แล้วตอบชื่อเข้ามาเร็ว ที่รักเขาไม่ได้เล่น ที่รักก็คือที่รักของเขาไงคะ กูชื่ออะไร เอาที่รัก คุณไม่เชื่อใจเขาเหรอคะ เลิกแถแล้วตอบชื่อกูมาสักที กูชื่ออะไร ที่รักเขาไม่ได้แถ เนี่ย ที่รักไม่เชื่อใจเขาจริงๆด้วย ดูซิมึงจะแถไปถึงไหน ที่รักเขาจะไม่ล้อเล่นกับคุณแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะตอบชื่อคุณตอนนี้เลย กูรอฟังอยู่ มีช้อยให้เลือกไหมคะ กูพนันด้วยไตข้างหนึ่งเลยว่ามึงจำชื่อกูไม่ได้ โอ้ยผมหยอกหยอกคุณน่าเดี๋ยวผมจะตอบแล้ว อ่ะฮะ แล้วกูชื่ออะไร อืม มือนิ่มๆแบบนี้เนี่ย จะเป็นใครไปไม่ได้อะมันก็ต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นแหละ เจน นั่นไง กูว่าแล้ว มึงต้องจำชื่อกูไม่ได้ ผมล้อเล่น ผมเห็นคุณเครียดๆนะหยอกนะเอาล่ะ กูจะให้โอกาสมึงเป็นครั้งสุดท้าย มึงตอบกูมาว่ากูชื่ออะไร มึงเตรียมสั่งเสียแม่ที่บ้านได้เลยค่ะ ที่คุณคิดว่าเขามีคนอื่นเหรอ เขาไม่คิดเลยนะว่าคุณจะระแวงเขาได้ขนาดนี้เนี่ย เลิกแถแล้วตอบชื่อกูมาสักที ไม่งั้นมึงตาย เขาตอบชื่อคุณก็ได้ เขาตอบแน่นอนแหละ แต่มีสิ่งหนึ่งนะที่เขาอยากจะบอกคุณ ว่าไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่รักคุณ ไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่คิดถึงคุณ สรุปกูชื่ออะไร เขาอยากให้คุณเชื่อในรักของเขานะ เขารักคุณนะคะ แนน กูชื่อน้ำไอสัตว์